วันนี้เราก็มาทำ คลิปเกี่ยวกับ Sprunki อินคิริบอกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเกี่ยวกับ ตัวละครทุกตัวในนี้ กลายเป็นจอคอมหมดเลย แต่หาเวอร์ชันปกติไม่เจอก็เลยเอาเวอร์ชันที่แบบ ใครเดินวะ โอเค มาเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกเลย จริงๆมันเบลอร์กว่าอีก เออ อุ้ยโยโอโอ ในสองตัวนี้ค่อยรีวิวทีหลัง โต๊ะขยับด้วย ตอนเนี้ย เบสเอา เฮ้ย เดี๋ยว กูวางไม่ได้เหรอ แล้วเนี่ยก็วางได้นะ ทำไมกูเลยวางไม่ได้ Easter egg ชัดๆเลย มีดูแกลเลอรี่ทำไมวางไม่ได้ ก็เหมือนเดิมหมดเลย อีเจ้าแม่งเลย เนี่ย เนี่ยวางได้ไหมก็วางได้นะ ทำไมกูเลยวางไม่ได้ บั๊ก บั๊กชัดๆสงสัยเกรไม่รู้จะทำยังไงแต่เอามาก่อน แต่เผื่อเอามา อาจจะประมาณนั้นเขายังสร้างไม่เสร็จมั้งเกรอะเพราะไม่รู้จะเอาตัวไหนดีที่ให้เป็นจอคอม ช่างมันช่างมันข้ามไปเลย อย่างมันเดิมเหมือน เนี่ยไอตัวที่มันชอบกรีดกาปลังกา โอ้โยเออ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  แล้วเนี่ย มิสเตอร์ทรีก็ไม่ได้ทำมาเหมือนกับเกรเลย ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันซ้อนได้เหรอ <laughs> ซ้อนได้ หน้าตามันเป็นอย่างนี้เกเรมากเลย โอ้โห แล้วเนี่ย ไม่มีหน้าตาเลยเนี่ย น่าจะเหมือนเดิมหมดเลย แล้ว วันด้าวันด้า เฮ้ หาเข้าไปใหญ่เวนด้า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว มีผ้าคลุมหัวด้วย ทำไมข้างหลังไม่ทำตามอ่ะ แล้วสองตัวเนี้ย
Book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent.
โย
Call me Mister Rock Festival. I got hella bands. Shorty cute and her circle too. Told her get a friend.
เนี่ยก็ยังเป็น เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีมือเนี่ย คนหา แล้วเนี่ย แบ็ค โอ้ยเองจะมาขนาดนั้นเองก็ไปเข้าโรงพยาบาลแล้วอ๋อ โอเค แต่เพลงมันใช้ได้เลยนะกูเลยอะ กูเลยก็วางไม่ได้เหมือนกัน บั๊กมั้ง ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาสร้างไม่เสร็จแล้วเขาบั๊กมั้ง มันเลยวางไม่ได้เนี่ยโหมันเด้งออกเนี่ย มันเป็นไรวะ ช่างมัน มันจะมีตัวเปลี่ยนมั่งไหม ไม่มีเลย กูโหลด เพลงมาเพื่อความน่ากลัว เออเนี่ย น่าเสียดาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่เปลี่ยนตัวเดียวเลย สั่นทำไมสั่นทำไม เนี่ยมันใส่ไม่ได้เนี่ย กูต้องไปถาม เนี่ยมันใส่ไม่ได้อะทำไมอะ ปกติมันต้องใส่ได้สิ เกรย์ คุณเป็นอะไรนี่ โอเค แล้วเนี่ย
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
เออ ยูเทเล
Call me Mister Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
เหมือน เดิม
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I'm I was never.
เฮ้ยเดี๋ยว เสียงไม่ หาย เสียงไม่ หาย เยโอโอ โยโอโยโอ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  เวลเลย มีแค่สองตัวเนี้ยที่เปลี่ยน แต่เกรย์ก็วางไม่ได้ ไม่รู้เขากำลังทำอยู่หรือเปล่า น่าจะกำลังทำอยู่มั้ง เพราะเกรย์วางได้มันน่าจะเป็นคอจอคอมไปตั้งแต่แรกแล้วมั้ง ยังมีแค่สามตัวนี้เนี่ยแหละที่เป็นคอมพิวเตอร์ ไอตัวตรงกลางมันคอมพิวเตอร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหเสียงพี่ยังเหมือนเดิมเลย โอ้ อ้าว ทำไมนี่ไม่มีเสียงอ่ะ ช่างมัน มีบั๊กเยอะนะ สงสัยพี่แกทำมาดีก็เลยบั๊กเยอะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน อี พี หน้าว่า ไอ้กูเลยจะวางได้ไหมอ่ะวางไม่ได้เหมือนเดิม